สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบเจอกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับผมกับสาระแนวทางดีๆของสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็มาเจอกันในช่วงเย็นๆนะครับผม3 โมงกว่าๆเกือบ4 โมงแล้วนะครับ วันนี้ก็มีสูตรนะครับผม หลักสิบล่างนะครับผมก็จะมาลงไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับผม ก่อนจะไปดูสูตรคำนวณนะครับผมก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับผมช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับมาดูกันเลยนะครับผมสูตรนี้มันจะเป็นสูตรชี้เป้า10ล่างนะครับผม มันจะเป็นสูตร2สูตรนะครับที่ผมจับมาไว้ชนกันนะครับผม มาดูวิธีการคำนวณของสูตรที่1กันเลยนะครับผม ก็สวัสดีคุณเชอเอมคุณสุวคนด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับผมที่อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ สูตรที่1นะครับผมเราจะใช้หลักแสนนะครับผมบวกร้อยบนนะครับบวกหน่วยบนบวก2คงที่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาตรงนี้เลยนะครับ4บวก7นะครับบวก4ตัวสุดท้ายบวก2คงที่นะครับ4บวก7บวก4นะครับบวก2คงที่นะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับ4บวก7ก็11 11บวก4เป็น15 15 16 17นะครับ ได้ผลลัพธ์17เราก็ใส่เลข7ตัวแรกนะครับ สูตรนี้นะครับผมมันจะต้องบวกเพิ่มไปอีก3แต้มนะครับ บวก3นะครับ7นะครับผมบวก3ก็ได้10นะครับก็คือเลข0นะครับ ก็จะได้7กับ0นะครับสูตรแรกนะครับส่วนสูตรที่2นะครับผมเราจะใช้ หลักหมื่น เลขนี้นะครับ เลข9นะครับ ตรงนี้ผมยกมาเลยนะครับผม ยกเลข9มาเลยนะครับ ตัวแรก เลข9นะครับ สูตรนี้นะครับผมมันจะต้องบวกเพิ่มไปอีก1แต้มนะครับ บวก1นะครับ บวก1 9ก็เป็น10นะครับ เราก็จะได้ตัวเด่นนะครับผมทั้ง2สูตรเลยนะครับ นี่นะครับ เรามาดูตัวที่เหมือนกันนะครับผมนี่เหมือนกันคือเลข0 7กับ9ไม่มีนะครับ มันก็จะได้เลข0นะครับผมตัวเดียวที่เป็นตัวเด่นที่คาดว่าจะมาหลัก10ล่างนะครับงวดถัดมานะครับผมเลขท้าย2ตัวล่างมันออก06นะครับ เลข0มันก็เข้าหลัก10ล่างก็ถือว่าถูกต้องนะครับ06นี่นะครับ ถือว่าถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับผมหลักแสนเลข5นะครับร้อยบนเลข2หน่วยบนเลข7เท่ากับเลข5นะครับ บวก2บวก7บวก2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็5บวก2เป็น7นะครับ7บวก7 14 14 15 16นะครับ ใส่ผลลัพธ์16ใส่เลข6ตัวแรก บวกเพิ่มไปอีก3แต้มนะครับผม6 7 8 9นะครับ ได้6กับ9นะครับ ส่วนสูตรที่2เราก็ยกมาเลยนะครับหลักหมื่น เลข8เลขนี้นะครับยกมาเลยนะครับ8บวกเพิ่มไปอีก1แต้มนะครับสูตรนี้8ก็เป็น9เราก็จะได้เลขเด่นนะครับผมครบทั้ง2สูตรนะครับก็มาดูตัวที่เหมือนกันนะครับผมก็ตรงกันเลยนะครับเลข9นี่นะครับเราได้เลข9นะครับผมเป็นตัวเด่นตัวเดียวนะครับ6กับ8มันก็ไม่ชนกันนะครับ งวดถัดมาเลขท้าย2ตัวล่างมันออก94นะครับผมก็94ก็ถือว่าเลข9นี่มันก็เข้านะครับผมนี่เลข0เนาะ งวดถัดมานะครับผมหลักแสนนะครับเลข7หลักร้อยเลข4หลักหน่วยเลข3 7บวก4บวก3นะครับ ตัวสุดท้ายบวก2คงที่นะครับ7บวก4เป็น11นะครับ11บวกอีก3เป็น14 14 15 16นะครับ ได้ผลลัพธ์16เท่าเดิม บวกเพิ่มไปอีก3ก็เป็น9นะครับได้6กับ9นะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับผมก็ยก หลักหมื่นมาเลยนะครับเลข8ก็ยกเลข8มานะครับ ตรงนี้ผมใส่เลข8มาเลยนะครับ บวกเพิ่มไปอีก1ก็ได้เลข9นะครับได้ตัวเลขตัวเดียวกันกับงวดที่ผ่านมานี้เลยนะครับ ตัวเลขที่เหมือนกันก็คือเลข9นะครับผมมันตรงกันเลยนะครับ นี่นะครับมันก็ได้เลข9ตัวเดิมนะครับ เป็นตัวเด่นที่จะมาหลักสิบนะครับผมงวดถัดมามันออก98นะครับ98นะครับมันก็ถือว่าตรงหลักนะครับผม งวดถัดมาหลักแสนเลข8หลักร้อยเลข9นะครับบวก9บวกหลักหน่วยเลข8บวก2คงที่นะครับผม8บวก9ก็เท่ากับ17นะครับ17บวก8 25 25บวก2ก็เป็น27 27นะครับผมใส่เลข7ตัวแรก บวกเพิ่มไปอีก3นะครับผมก็เป็น10เป็นเลข0 7กับ0นะครับ ก็มาดูสูตรที่2นะครับผมเราก็ยกหลักหมื่นมาเลยนะครับ หลักหมื่นนะครับผมก็คือเลข7นะครับ ตรงนี้ผมยกเลข7มาเลยนะครับ บวกเพิ่มไปอีก1ก็เป็น8นะครับ ยกมาทั้งสองสูตรนะครับ ก็ได้ตัวเด่นที่เหมือนกันนะครับผมก็ตรงกันเลยนะครับเลข7นะครับ0กับ8มันก็ไม่ชนกันนะครับก็ได้เลข7ตัวเดียวนะครับผม รางวัลงวดล่าสุดมันออก77นะครับ77ก็ถือว่าถูกต้องนะครับมาตรงหลักพอดีแต่งวดนี้มันออกเบิ้ลนะครับมาดูงวดที่เราจะไว้เป็นแนวทางนะครับผมในงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับสูตรที่1นะครับเราได้หลักแสนเลข5นะครับ บวกหลักร้อยบนเลข4บวกหน่วยบนเลข6บวก2คงที่ทุกครั้งนะครับ5บวก4เป็น9นะครับผม9บวก5 9บวก6นะครับผมเป็น15บวกอีก2เป็น17นะครับ เดี๋ยว5 4 9 9 6 15 16 17นะครับเป็น17ใส่เลข7นะครับผมตัวแรกบวกเพิ่มไปอีก3แต้มนะครับผมก็เป็นเลข10ก็เป็นเลข0 7กับ0นะครับผม คราวนี้มาดูสูตรนี้เนาะสูตรที่2นี่นะครับหลักหมื่นเลข0ยกมาเลย บวกเพิ่มไปอีก1ก็เป็น1นะครับ ก็ได้ตัวเด่นนะครับผม ทั้ง2สูตร70กับ01นะครับ ตัวที่เหมือนกันก็คือเลข0นะครับ ก็เป็นตัวเด่นที่คาดว่าน่าจะมาในตำแหน่ง10ล่างนะครับผมก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางอีกสักสูตรก็แล้วกันนะครับซึ่งเลข0ตัวแรก ผมก็ลังเลอยู่ว่าจะเอาไว้บนเอาไว้ล่างดีนะครับผมแต่ว่า ผมว่ามันเด่นล่างมากกว่าเด่นบนนะเลข0นะครับ บนก็มีสูตรที่เป็นเลข0อยู่หลายสูตรเหมือนกันนะครับซึ่งสูตรเด่นล่างก็มีหลายสูตรย้ำว่าสูตรหลัก10ล่างนะครับผม สูตรที่มีเลข0ไม่ใช่มีแค่สูตรนี้2สูตรแค่นี้นะครับมีหลายสูตรนะครับสูตรที่เป็น3ตัวสูตรที่เป็น4ตัวนะครับสูตรที่เป็น5ตัวก็มี มีหลายสูตรมากไล่ตั้งแต่2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนะครับมีเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้ดูนะครับ ซึ่งหลัก10ล่างเนี่ยมันมีอยู่ที่ผมเต็งไว้มีอยู่ประมาณ2ตัว3ตัวแค่นั้นนะครับไม่เยอะซึ่ง0เนี่ยมันก็เป็นมันติดอยู่ในหนึ่งในนั้นที่ผมคาดว่าน่าจะมี นะครับก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางนะกันพลาดนะครับผมถ้าเราจะไปให้แค่ตัวเดียวโดดๆฟันธง เลข8นะครับผมถ้า8ไม่มานี่ก็อาจจะหงายนะครับดังนั้นก็ ต้องมองดูตัวอื่นเผื่อไว้บ้างนะครับผมอย่างน้อยๆมันก็อาจจะช่วยเราได้นะครับไม่มากก็น้อยแหละนะครับ ถ้าเลขอื่นมันไม่มาเนาะเลข8ผมก็ให้มันเด่นหลัก10เหมือนกันนะครับเลข8แต่ว่าลองเอาไว้เลข0อีกสักสูตรเพราะว่ามันมีสูตรที่มีเลข0หลายสูตรมากนะครับก็ไม่กล้าตัดมันทิ้งนะครับผม กลัวว่าศูนย์มันจะมานะครับเพราะว่าสูตรวิ่งบนตัวเดียวที่ผมบอกเนาะ บนล่างนะครับตัวเดียวมันได้เลข0ที่เข้ามาหลายงวดนะครับ วิ่งบนล่างตัวเดียวเข้ามาหลายงวดได้เลข0ดังนั้นเลข0ล่างก็ไม่น่าประมาทนะครับผมน่าจะ มีโอกาสพอสมควรเนาะก็ฝากเอาไว้ให้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบซื้อสลากเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ ศูนย์งวดนี้ก็น่าลุ้นพอที่นะผมว่านะครับ เดี๋ยวสูตรที่เป็น2สูตรที่เป็น3ตัว4ตัว5ตัวที่เป็นเลข0นะผมจะทยอยลงให้ดูนะครับผมว่ามีเด็ดอยู่นะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวก็จะลงให้ดูนะครับอันนี้ลงแค่ที่เป็น2ตัวให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมเดี๋ยวก็จะเจอกันเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อนะครับผมเพิ่งสูตรบนนี้น่าจะลงให้หลายสูตรแล้วนะครับเลขล่างนี่ ลงให้ไม่กี่สูตรเนาะเดี๋ยวก็จะลงเลขท้าย2ตัวล่างต่อนะครับ ช่วงสุดท้ายก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมช่องผมมาโดยตลอดเนาะ ช่วงสุดท้ายก็ฝากคำเตือนไว้เลยนะครับผมก็ไม่พูดเยอะนะครับผมเรารู้ตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะครับช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ หลักสิบล่างที่ผมลงไว้ให้ที่ผ่านมาน่าจะมีอยู่เลข8นะเลข0นะครับที่ว่าเด่นๆเลยแหละที่ผมเห็น2ตัวนะครับ มี8กับ0นะครับ เลขอื่นนี้อาจจะยังมองไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามันเด่นน้อยกว่า2ตัวนี้ ซึ่งนั่งดูมาหลายวันเนี่ยเลข0กับเลข8เนี่ยมันชนกันหลายสูตรมากนะครับดังนั้นไม่รู้มันจะมาสูตรไหนนะครับผมถ้าเรารู้ว่าตัวไหนมันมาแน่เนี่ยคงจะรวยไปแล้วนะครับผมดังนั้นก็ไม่กล้าฟันธงให้ตัวเดียว บางครั้งโอกาสที่มันจะถูกมันยากมากนะครับตัวเดียวดังนั้นก็ต้องลองดูไว้สักตัว2ตัวกันเหนียวไว้นะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในสูตรต่อไปในช่วงหน้าอีกทีเดี๋ยวจะลงให้ต่อนะครับผมช่วงนี้ก็พักสักครู่นะครับสวัสดีครับ